สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ภารกิจของเรา ทุกๆวันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะ ทำความสะอาดเป็ดของเรานั่นเองแล้วก็เตรียมของ นี่แหละในทุกๆเช้าของ แต่ละวันเราก็จะประมาณนี้แหละวนไปวนมาอยู่กับ ร้านค้าของเรานั่นเอง เมื่อวาน อากาศร้อนอบอ้าว มากคลิปเพิ่มก็เลยไม่ได้ลงเลยเมื่อวานเพราะว่าอากาศมันร้อน ส่วนเด็กน้อยก็เล่นอยู่นู่น อยู่ข้าง หน้านั่นนะ ทั้งพี่กิพี่โคก เล่นกันทั้งวันพุ่นน่ะได้ยินเสียงไหม นางง่วนกันอยู่พุ่นน่ะ ก็จะเป็นผักต่างๆเราก็จะมาเตรียม หุงหาอาหาร เตรียมข้องเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมวัตถุดิบสำหรับในการ เปิดร้านของเรานั่นเอง ในแต่ละวันชีวิตในแต่ละวันก็จะประมาณนี้ เปิดร้านขายของเก็บร้าน เย้ เล่นอะไรกันอีกแล้วนะ แล้ว ตอนนี้ก็คลายเป็ดไว้ก่อนเด้อ เพราะว่า <coughs> เราฟิตให้แข็งโป๊กเลยเพื่อ อายุการเก็บรักษา ตอนนี้เวลาเราจะใช้แล้วก็เอาออกมาคลาย ให้ <coughs> เป็ดมันคืนตัวแล้วก็ ทำไปจัดเตรียม โอเคถือว่า โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราหน่อยเด้อ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย